นี่บักได้บัด
โอ้ยได้หยังล่ะคู่บ่ามื้อเนี่ย
ก้อยย่างเนื้อรัก
ก้อยร้าน
หื
เนี่ย
ฮะอิหยังก็บอด
เกิดอย่างเงี้ย
ก้อยย่างเนื้อ
แม่น
คือเขาจะย่างให้สุกก่อนจะค่อยเอาไปลาบเอาไปก้อยอีกรอบนึงเนาะซิกเนาะ
แม่น
แม่น
อ่ะจะเป็นคล้ายๆกับย่างน้ำตกครับมื้อนี้ เนี่ยซิกได้มาน้ำพอครับไปลากเอาพร้อมนี้
เนื้อรัก เขาเจ้าออกพรรษาเนาะบ้านแถวบ้านของเขาเจ้าขาเนื้อเนาะ
อืม อืม อ่ะมื้อนี้ก็น่าจะเป็นมื้อออกพรรษาพอดี
แม่น
สิบเจ็ดตุลาคมครับ อืม อ่ะ อ่ะหลังจากย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอืม พี่น้องจะได้ยินเสียงกระโพกไปน้ำเนยด้วยครับเด้อมือเนี่ยเป็นมือออกพรรษาเนาะบอสเนาะ
แม่นครับ
กระโพกหรืออ่าภาษา
พ่อส่องอันนี้ให้หน่อย
ฮะ
ส่องนี้
ส่องอะไร
ส่องกระทะเนี่ย
กระทะกระทะอยู่ไหน
อืม อันนี้มันพาเข้านะลูกนะ พาเข้า
<laughs> อย่าพูดไหนอีกนะที่
เออ
ถ้าเข้ามาแล้วมันจะบินไหม
บินสิลูกมันเป็นกระหังไง อ่ะ หลังจากเขาย่างมาเรียบร้อยแล้วนะซิงเนาะอันนี้จะเอาปนดิบปนสุกแน่บ่หรือจังได
แม่น แม่นดิบสุกๆดิบๆเนี่ยของแท้
อืม
นี่
กาแฟ
แม่นหยิบเอาไว้บ่แม่น
กาแฟเจียวเพียอ่ะใส่เพียลงไปครับ
เพี้ยเที่ยแบบบ่ผสมเลยเนี่ย
อืม อ่ะมื้อนี้เป็นวันออกพรรษาเนาะบอสเนาะจะได้ยินเสียงกระโพกแน่เออหรือหรืออ่าภาษา
แม่นครับ แม่นครับ
ภาคกลางนี่เขาเอื้นว่ากระโพกนี่เอื้นว่าอย่างกบอส
กระโพก
บอกกระโพกบ้านเขาเนี่ยเขาเจ้าเอื้นว่าอย่างเกาะ
เก็บ
อืมแก๊บอ่ะว่าไป
แต่ชีวิตนี่ข่อยเข้าใจผิดไว้
เป็นไง
ข่อยเข้าใจว่าเป็นเป็น
ประทัดมาตลอดเออเขาเอิ้นแก๊บด้วยน้องแก๊บอืมเพราะว่าบอสว่าแก๊บกับโป้งคือกันนะ
ประธานมาตลอดเออ เออ เออคุณแก๊ปอ่ะ
เออ เอานี่ใคร
โอกา
โอก้าอะไร
โอกาหน่อยสิบโล
ทีมงานอะไรเหรอ
ทีมงานแบบเข่งเข่ง
เอาห่วยเหรอ
ห่วยได้อย่างกูบา
เออ อ่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงกันครับ ใส่ลงไปเนี่ยแล้วสิ
สูดฟองไปหน่อย
ใส่พริกเครื่องลาบ
อืม
ขัว
พริกข้าวคั่ว
หัวหอม
น้ำปลาแต่ว่า
ไอเจ็บสูดฟองให้หน่อย
พ่อยังซูบ่เห็น ชูรสชูรสบ่เห็นนะ
บดหาสุรสมันบด
โอ้นี่ไงเจอแล้ว อืมอืม
อืม อ่าอยู่แบบลูกทุ่งครับกินแบบลูกทุ่งครับธรรมชาติธรรมชาติบ้านเฮาครับ ให้เบิ่งแบบนี้เป็นเลี้ยวๆไปเลย เพิ่นกำลังจะเอาไฟมานี่ครับซุปเปอร์เวอร์
กันครับเขาเป็นช่างตัว
อืม ฮะ
ช่าง
เป็นสร้าง
อืม
สร้างยังก็
สร้างปลอม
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 อืม
เออ อาตากล้องฝึกงานครับช่วงนี้อาจจะโดนๆได้เห็นทีนึง อืมแต่ว่าสี่ทุ่มกับมันนอนซุ่มกันอยู่ตลอดเลยเต้
เออมันขึ้นเห็นบัน
อืม
อืมเมื่อคืนนี่น้ำหาตากล้องว่าซิกอะ
บัน
บันย่องกูเนี่ย
อืมมันมันบั่นบ่อยไว้นั่น
โอ้เรียบร้อย
อืม มา บาดเนี่ย อ๋อสีสันไหมเนาะ
อือหือ
นี่ละก้อยของแท้เนาะ
โอ้ย
อืมหาบอดซิมกันนะ
อู้ไหลวะ
โอเค
โอ้
บ่ใส่มือนะครับ มันสี
เอา
บอลโกงมัว
อืม
อืม ผมเอารับนี่มา
มาพี่น้องมาเวอร์เขาครับพี่น้อง อืมเป็นยังไงล่ะบอสว้าย
น้อยเดี๋ยว
นี่ปากได้บอส
ก้อย
ก้อยออกพรรษา
ออกษา
แบบเข่งเข่ง
แบบเข่งเข่ง
พี่น้องมือนะ
ทั้งเก่งทั้งคำเพราะว่าเขาถ่ายเวลาจุดพูดดิ
อืม เออย่านอันบ่มีอันเห็นแสงติ
แม่น
อืมความสวยงาม
อืม มาพี่น้องมา หืม มึงดูนี่บ่สุกๆดิบๆพี่เพิ่นว่า
เออ
เหลือมีเดียมหัวป่ะพี่
หืม
มีเดียมหัวบ้านไอ้
ตัวตากล้องมันเป็นจากกระจกเขาน้ำซะดิ
เอาก็หิวเบาคืนได้
บอก
เพิ่งเลิกงานมาอืม
บอก
บัด
就叫这排污了。
อืมจะเข้าไปเครื่องล้ำเรา
อืมเขาปาก เข้าไปเครื่องรับมันอึ่งมาอยู่
อืม
เงามึงมักเลยน้อง
เนี่ยพี่เขาว่ากัน
ผมผม
แต่ว่ามัน ขมอีหลี
ผมเพี้ยเนี่ย
อืม เดี๋ยวแบบ แบบ
อืม
ที่สุดดิมัน
มันเคยผิดหวังพี่
อืม
อย่างมาหลับอยู่ผิดหวังอีก
อืม
就叫เขาเขาครับ
อืม
อืม
ดูจากโคเขาบ่
ผมหวานเหรอวะ
งั้น
มีหวานไปลายๆเนาะ
อืม
อืม อืม แต่กล้องร้องมือก่อน อืม
คุยได้คุยยังไงได้ไงสักกล้อง
อืม
เวอร์เก้าครับพี่น้อง
อื
กูมีหม่องลงศูนย์ไปอ่ะ
ม เป็นไง
กูมีหม่องลงศูนย์
เข้าเบิดอ่ะ อ่ะบอส
นี่ไงมันคุณอะไร
อืม อืม
ก็ว่าก็ว่า
อืม อืม
ก็ว่า
เข้าเบิดเหลือแตะไคร้ตัวน่ะ
就叫这个排污了。
อืมโอ้หนักแน่นเว้ย
โอ้ยพี่ใส่น้องกลับ
อืม อืม
สุดยอดแบบจะบอกใครกันเลยทีเดียว
อ่ะสำหรับมื้ออื่นพี่น้องอยากให้เฮ็ดเป็นเมนูอย่างแบบเค็งๆเนาะซิงเนาะ
มา
ว่ามาเบิ่งคือเก่าครับสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปเวียนเทียนก่อนบัดนะ
อืม